ตัวอย่างการปฏิสันถารต่อพระภิกษุในโอกาสต่างๆ 1. การลุกขึ้นต้อนรับ การลุกขึ้นต้อนรับถ้าพุทธศาสนิกชนนั่งเก้าอี้อยู่ ควรลุกขึ้นและเมื่อพระภิกษุท่านเดินผ่านให้ยกมือไหว้ เมื่อท่านนั่งเรียบร้อยแล้วพุทธศาสนิกชนจึงนั่งตาม 2. การให้ที่นั่งพระภิกษุ การให้ที่นั่งพระภิกษุเมื่อสถานที่ประกอบพิธีไม่มีที่นั่งว่าง หากสถานที่นั้นนั่งเก้าอี้พุทธศาสนิกชนชายหญิงควรลุกขึ้นให้พระภิกษุนั่งแถวหน้า 3. การเข้าพบพระภิกษุ การเข้าพบพระภิกษุพุทธศาสนิกชนเดินเข้าไปในลักษณะสำรวม จากนั้นกราบพระพุทธรูปก่อน หากมีแล้วจึงกราบพระสงฆ์แบบเบญจางคประดิษฐ์ 4. การประเคนของพระภิกษุ การประเคนของพระภิกษุเมื่อนั่งอยู่ด้านหน้าพระภิกษุสำหรับพุทธศาสนิกชนชายนั่งท่าเทพบุตรและกราบเบญจางคประดิษฐ์ จากนั้นส่งของให้ถึงมือพระภิกษุโดยตรง ของที่จะประเคนต้องไม่ใหญ่หรือหนักเกินไป เมื่อประเคนสิ่งของเสร็จเรียบร้อยให้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นอันเสร็จพิธี การประเคนของพระภิกษุเมื่อนั่งอยู่ด้านหน้าพระภิกษุสำหรับพุทธศาสนิกชนหญิงนั่งท่าเทพธิดาและกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ จากนั้นวางของลงบนผ้าที่พระภิกษุทอดมารับ ของที่จะประเคนต้องไม่ใหญ่หรือหนักเกินไป เมื่อประเคนสิ่งของเสร็จเรียบร้อย ให้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นอันเสร็จพิธี คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อประกอบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยม